สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านวันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับ เป็น มะละกอนะครับผมมะละกอพันธุ์พื้นบ้านนะครับทำไมเราได้ ผลผลิตนะครับผมอันนี้เกิดขึ้นเองนะครับ เรามาดูว่าทำไมลูกมันดกถึงขนาดนี้นะครับ ก็จะมาบอกนะครับ ผมว่าวิธีที่ทำให้ลูกมันดกอย่างนี้นะครับ ผมนะครับ นั่นก็คือ การที่เรา ฉีด น้ำชีวภาพเข้าไปนะครับ นี่นะครับผม เป็นพันธุ์พื้นบ้านที่เกิดขึ้นเองแต่ ถ้าเรามองเผินๆเนี่ยเราก็นึกว่าเป็นสายพันธุ์มะละกอชนิดหนึ่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำนะครับ สูตร นะครับผมสูตรวิธี ทำน้ำหมักชีวภาพแล้วก็ฉีดให้ได้ผลอย่างนี้นะครับผมนะครับสูตรนั้นก็คือ ที่ท่านเห็นนี้นะครับก็จะเป็นสูตรที่ทำไว้แล้วนะครับนั่นก็คือ ไข่ไก่ห้าฟองนะครับผมแล้วก็ น้ำปลานะครับผมสองช้อนนะครับ เราตีคนให้ผสมกันให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับผมนะครับไข่ห้าฟองนะครับไข่อะไรก็ได้นะครับแล้วก็ น้ำปลาสองช้อนนะครับหลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะครับ เรียบร้อยหลังจากนั้นเนี่ยนะครับให้เรานะครับเติม น้ำเปล่าในขวดนี้นะครับขวดก็เท่ากับ ขวดเป๊ปซี่ขวดโค้กนี่แหละนะครับผมขนาดลิตรผมก็ไม่แน่ใจนะครับเราเติมน้ำเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เติมน้ำหมักชีวภาพใส่เข้าไปสองช้อนนะครับผม นะครับสองช้อน นะครับแล้วก็เขย่านะครับผมหลังจากนั้นก็นำมาตากแดดนะครับผมนะครับปกติน้ำจะเป็นสีขาวๆอย่างนี้ใช่ไหมครับพอเราใส่น้ำหมักชีวภาพเข้าไปแล้ว เราก็รอจนเป็นสีแดงอย่างนั้นนะครับผมนั่นก็คือสูตรนะครับ ที่เราใช้สูตรใช้ฉีดนะครับผม ต้นมะละกอต้นนี้นะครับผมนะครับ หลังจากที่มันโตขึ้นมาเนี่ยก็ฉีดที่บริเวณดอกนะครับผมถ้าออกดอกก็ฉีดดอกนับสามวันหนึ่งครั้งนะครับผมนะครับ นะครับผมที่ออกมาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ยครับดกเต็มต้นเลยนะครับผมเห็นไหมครับ ถ้าเราเห็นนี่เราก็นึกว่าเป็นสายพันธุ์อะไรใช่ไหมครับที่จริงแล้วต้นนี้มันเกิดเองนะครับผมนะครับก็ได้น้ำหมักชีวภาพนี่นะครับฉีดเข้าไปนะครับผมนี่ครับดกทันตาเลยนะครับผมก็ ท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ลองนำไปทำดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมครับผมฝากกดแชร์กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ